สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนนะคะมาดูพัฒนาการนะคะของต้นบอนสีนะ ตัวนี้นะคะก็เป็นอีเหนานะคะเนี่ยค่ะใบเขานะคะอีเหนาค่ะ แล้วก็ต่ายจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเขาแตกยอดนะคะออกมาแล้วนะเนี่ยค่ะแล้วก็อีกต้นหนึ่งอีกกระถางหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นฮกหลงนะคะ ทุกคนแตกออกมาแล้วเหมือนกันนี่นะคะ แล้วทางนี้ค่ะก็เป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ ต้นนี้เนี่ยกระถางนี้เนี่ยกว่าจะขยายให้นะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะเนี่ยตอนนี้ก็ได้แตกหน่อใหม่แตกหลอดใหม่ออกมาให้เห็นกันแล้วนะคะ ทุกคนทีนี้วันนี้ต่ายจะพามาดูเคล็ดลับง่าย ๆนะคะ ในการที่จะทำให้ต้นบอนสีของเรานะคะ มีการแทงหลอดออกมาใหม่นะต้นฮกหลงนะคะ ตัวนี้ของต่ายเกิดปัญหานะคะ ใบช้ำน้ำนะ เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ก็จะเจอปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะ บางใบก็ยังดีอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ใบนี้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือต่ายแล้วนะคะ ใบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ทุกกระถางของต่ายนะคะ นี่ค่ะ เขาแทงหน่อออกมานะคะ แทงหลอดออกมานะคะ บางคนเรียกหน่อบางคนเรียกหลอดนะคะ เอาตามที่สะดวกเลยนะคะ วันนี้จะแชร์สูตรนะคะ ที่ทำให้ต้นบอนสีแตกหน่อแทงหลอดออกมาได้เร็วมากๆเลยนะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะค่ะทุกคน ตัวช่วยตัวสำคัญนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ผงชูรสนั่นเองนะคะ ผงชูรสเนี่ยใช้ได้ทั้งบอนสีและใช้ได้กับอโกนิมาด้วยนะคะ ใช้กับพืชผักก็ได้นะคะ ทุกคน ใครที่มียี่ห้ออะไรนะคะ ก็เลือกใช้ตามยี่ห้อที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ วันนี้ต่ายก็จะชวนทุกคนเนี่ยมารดน้ำโดยการใช้ผงชูรสนะ ตักมาง่ายๆเลย ครึ่งช้อนถึง1ช้อนนะคะ เนี่ยต่ายก็จะตักมาประมาณนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่าที่เตรียมไว้ในบัวรดน้ำนะคะ น้ำเปล่า1บัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คนคนคนเขาหน่อยนะคะ เวลาเราใช้ผงชูรสเนี่ยนะคะ เราจะผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า EM อย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่ใช้น้ำเปล่าจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ เพียงแต่วันนี้เนี่ยต่ายมาใช้ผงชูรสเพียงอย่างเดียวโมโนโซเดียมกลูตาเมตเพียงอย่างเดียวให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าใช้เพียงอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนทำให้บอนสีของเราแทงหน่อแตกหลอดออกมานะคะ เนี่ยดูจากแก้วสารพัดนึกนะคะ ก็ออกมานะคะ อีเหนาก็ออกแล้วนะทุกคน แล้วก็รดไปเลยนะคะ รดไปเลย ตัวนี้ใช้เป็นประจำนะ ทุกๆ5วันถึง7วันได้เลยนะคะ ผงชูรสนะคะ ไม่จำเป็นจะใช้เฉพาะบอนสีหรืออโกนิมานะคะ สามารถใช้กับพืชผักสวนครัวได้หมดเลยนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการทำให้ต้นพืชเนี่ย แตกรากฝอยออกมาเยอะค่ะ เมื่อต้นพืชแตกรากฝอยออกมาเยอะเขาก็จะหาอาหารได้เยอะนะคะ แล้วก็มีการเร่งรากด้วยนะคะ จะทำให้ต้นพืชของเราแทงหน่อเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ น้ำยังเหลือนะคะ เดี๋ยวเราก็รดพญางูจงอางไปด้วยเลยนะคะ ดูต้นนี้ค่ะ เจริญเติบโตดีมากๆนะคะ นี่แล้วก็ออโรรานะคะ สีชมพูพิงค์ออโรรานะคะ สามารถที่จะราดรดได้เลยนะคะ ทุกคน ใบเขาแบบใหญ่มากๆเลยค่ะ ใบนี้นะ โอ้โห ใหญ่มากนะคะ นี่ฝ่ามือ เนี่ยค่ะพญางูจงอางนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ เพียงใช้ผงชูรสนะคะ ราดรดเป็นประจำค่ะ ทุกคนจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีกรดอะมิโนนะคะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของรากอย่างที่ต่ายบอกไปนะคะ ก็ลองหามาใช้กันนะ เป็นของที่เราหาง่ายๆจากในครัวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ